สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cute Lovely นะคะ วันนี้เราจะให้ความรู้ในด้านของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ ไปเริ่มกันเลยไหมคะ งั้นไปกันค่ะ เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นใช้เราหลบไปเพื่อเตรียมความมั่นใจ เตรียมความบท เตรียมบท แล้วก็เตรียมเวลาให้พร้อม โอเค มางั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ ยุคสมัยนะคะจะแบ่งด้วยการ นับว่าหลักการเกณฑ์การแบ่งนะคะ ก็จะแบ่งว่าแบบมีตัวอักษรหรือยังหรือยังไม่มีนะคะ ซึ่งยุคก่อนยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็จะเป็นยุคที่ยังไม่มีตัวอักษรนะคะ ซึ่งแน่นอนใช้การแบ่งด้วยตัวอักษรการเขียนนะคะ ก็คือมีตัวอักษรในการเขียนก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็นสองยุคนะคะ ก็คือยุคสมัยทางประวัติศาสตร์และยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ จึงอยากจะเน้นที่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์มากกว่าค่ะ งั้นไปเริ่มที่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์กันค่ะ ในทางยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นยุคสมัยที่ไม่มีอักษรเขียนค่ะ ซึ่งเราก็อยากจะไปเน้นที่ยุคหินแล้วก็ยุคโลหะเป็นหลักนะคะ ซึ่งยุคหินนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามช่วงอีกทีนึงค่ะ ช่วงแรกนะคะก็ยุคหินเก่า แล้วก็ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสามยุคนะคะ ก็จะเป็นยุคที่มีความแบบว่า เป็นยุคหินพอสมควรค่ะ พอดีถ่ายบนเตียงนะคะ ก็จะแบบ มีความ จุกกระดุยจุกกระดีนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งยุคหินเก่านะคะ ก็จะเป็นยุคที่ โอ๊ย ตกเตียง ยุคหินเก่านะคะ ก็จะเป็นยุคที่แบบว่า มี โอเค ขอตั้งกล้องดีๆก่อน มีความเป็นยุคหินเก่า มีความเร่ร่อนใช้ชีวิตเป็นคนถ้ำหาของป่า เครื่องมือหินที่ใช้ก็จะมีความแบบหยาบๆนะคะ แบบ พออธิบายไม่ถูกอะ ยึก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  มันจะหยาบๆอะค่ะทุกคน มันจะแบบสักๆแบบ อารมณ์เหมือนผื่นขึ้นหน้า อะไร มันน่าจะสากกว่านั้นอีก สากแบบน่าจะเวลาที่เราผ่าหินออกมาหรือเปล่าที่เขาเราเห็นเขาผ่าหินแล้ว เวลาหินแตกมันก็จะเป็นเนื้อแบบ มันน่าจะประมาณ ฟิลนั้น แล้วก็พอเข้าสู่ยุคหินกลางนะคะ ก็จะเป็นยุคที่มีการพัฒนามาจากยุคหินเก่านะคะ จะไม่ได้อยู่ใช้วินเป็นมนุษย์ถ้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีการตั้งหลักแหล่งชั่วคราวอะไรแบบนี้ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมีการซับซ้อนแล้วก็พัฒนามากกว่ายุคหินเก่า แต่อันนี้จะไม่ได้ไปเจาะลึกที่ยุคหินกลาง เราจะเน้นที่ยุคหินเก่าแล้วก็ยุคหินใหม่ ซึ่งยุคหินใหม่นะคะ เป็นยุคที่มีความก้าวหน้าพอสมควร มีการตั้งอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ปลูกพืชผักเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเครื่องมือหินที่ใช้นะคะ ก็จะมีการขัดให้คมด้วยค่ะในยุคนี้นะ แล้วพอพ้นยุคหินที่เราเล่าไปแล้วนะคะ ถ้าให้ดูภาพนะคะว่าทำไมเราถึงจุกกระดุยจุกกระดุยตรงเนี้ยค่ะมันร่วง นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นปะ นั่นแหละค่ะ ก็จะจุกกระดุยจุกกระดุยนิดนึง แล้วก็พอเข้ายุคโลหะนะคะ ยุคโลหะก็จะเป็นยุคที่เรียกว่า <laughs> น่าจะเป็นยุคทองของมนุษย์เลยค่ะ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นสองช่วงได้แก่ยุคสำริดนะคะ แล้วก็ยุคโลหะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ายุคสำริดนะคะ จะเป็นยุคที่มีการทำสำริดขึ้นนะคะ แล้วก็ นักโบราณคดียังค้นพบว่าพบกระดูกมนุษย์นะคะ ที่ ใส่เครื่องประดับสำริดนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนฟอสซิลมนุษย์ที่ใส่เครื่องประดับสำริดอีกด้วย ซึ่งสำริดนะคะคือการนำโลหะดีเอ้ยไม่ใช่ ทองแดง ดีบุก แล้วก็ตะกั่วนะคะ สามอย่างนี้ผสมกัน แล้วก็อาจจะมีแบบอย่างอื่นปนไปด้วยนะคะ หลักๆก็คือสามอย่างเนาะ แล้วก็จะมีพวกสารโลหะอะไรใส่เข้าไปในสำริดนะคะ แล้วก็แบบทำออกมาค่ะ แต่ข้อเสียก็มีค่ะ สำริดก็จะบิ่นง่ายด้วยนะ มันก็ไม่ได้บิ่นง่าย แต่มันก็จะแข็งแรงกว่าหิน แต่จะไม่แข็งแรงเท่าในยุคของยุคโลหะ แล้วก็จะไม่ก้าวหน้ากว่า ซึ่งหลักๆหลักฐานที่พบก็จะพบที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นยุคเหล็กค่ะ ยุคเหล็กนะคะ มีความก้าวหน้าพอสมควรค่ะ ตรวจพบลูกปัดสีจากประเทศอินเดีย ซึ่งสื่อถึงการค้าขายกับต่างประเทศ แล้วก็ยังพบว่ามีการจัดพิธีงานศพอะไรแบบนี้ขึ้นมาด้วย ก็เลยแบบ อย่างที่เห็น เราเป่าอืม แล้วก็ มันก็จะมีหลายยุคนะคะ ในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่พอผ่านยุคนั้นมาได้ในยุคที่มีอักษรเขียนแล้วนะคะ ถ้าอยากใครอยากเจอกรุงสุโขทัยก็จะเจอ อี พี หนึ่ง แต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชน่าจะ อี พี สอง อี พี สาม ปิวประมาณนั้น แต่จะได้ยินชื่อตั้งแต่คลิปแรกเลยล่ะค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะ อยากเห็นนะคะว่าแมวเราใช้อะไรหรือคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาด้านล่าง ถ้ามีคอมเมนต์เหมือนกันถึงสิบคอมเมนต์เราจะอธิบายให้ อ่ะ ทีนี้เราเข้าเรื่องดีกว่า เข้าเรื่องนะคะในยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ก็คือยุคที่มีอักษรใช้แล้ว ก็คือตั้งแต่สมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตั้งแต่พระองค์ทรงเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทย แล้วก็ตั้งแต่นั้นอะ สมัยก่อนอะ
อ๋อยังไม่ได้เก็บเลยค่ะเก็บ
อ่ะ มันก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนบนศิลาจารึก ซึ่งวันนี้เรามีสองเรื่องมาฝากก็คือศิลาจารึกอะศิลาจารึกที่เก่าแก่ที่สุดอะคือศิลาจารึกที่มีชื่อว่าจารึกเขาน้อย แต่หลายๆที่อาจจะบันทึกผิดเป็นจารึกเขา น้อยปราสาท ปราสาทเขาน้อยอะไรแบบนี้ แต่จำไว้จารึกที่เก่าที่สุดคือจารึกเขาน้อย และ ตัวอักษรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกคืออักษรคูนิฟอร์ของชาวซูเมอร์ เกิดขึ้นในดินแดนโปโสโปเตเมียประเทศอิรักปัจจุบันค่ะ
จะเอาเข้าห้องเพลง
ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เพราะว่า ก็จะมีความ <coughs> กลมกลืนนิดน้อย
ผืนใหญ่ผืนเดียว ถูกกัน
เพราะว่าอย่างที่เห็นจุกกระดุยจุกกระดือตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้นะคะมันสามารถงัดขึ้นมาได้แล้วก็ไม่มีอะไรรองเลยค่ะ ด้านล่างเนี่ยล้วงมือเข้าไปได้สุด ก็เลยจะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ ส่วนใครที่อยากเห็นตัวอย่างคลิปเราแป๊บ นี่คือตัวอย่างคลิปมหิดลศาลายานะคะ อันนี้คือปลายคลิปแล้วนะ
งั้นหนูตะโกนบ้างไหม
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปก่อนนอนได้เลยบอกเลยดูแล้วง่วงแน่นอนค่ะ ง่วงทั้งเจ้าของช่องและครอบครัวเจ้าของช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปวิวัฒนาการของเงินกันด้วยนะ อร่อยนะคะ จริงๆอร่อย แต่ใส่ผิดอ่ะแทนที่จะใส่ว่าเงึกงึกกลายเป็นใส่งึกงึกจำไว้นะคะ เต้าหู้คินุที่นี่อร่อยมาก งาดำเขาคือเข้มถึงจริงๆ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยแบบอร่อยตะโกนเลย อร่อยมาก สำหรับใครที่อยากไปกินแวะไปได้ที่ตลาดมหิดลศาลายา เปิดวันศุกร์หกโมงถึงบ่ายสองนะคะ แล้วถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการของเงิน search คำว่าวิวัฒน์มาเรียนวิวัฒนาการของเงินกับ กับ Cute Lovely นะคะ แล้วก็กดปึ้ง search ไปเลยค่ะ เจอแน่นอนค่ะ จะ สำหรับวันนี้ก็ bye bye อย่างที่เห็นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมย้ำอีกรอบนะคะ ขอย้ำอีกรอบนะว่ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม บ๊ายบายค่ะ